สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่จะพามาดูการเจริญเติบโตของลูกนกหงส์หยกอังกฤษนะคะ 1-30 วันว่าจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ และนกหงส์หยกคู่นี้ของพี่นะคะ เป็นนกที่พี่ซื้อมาตอนโตแล้วนะ แล้วเวลาที่การที่เราจับคู่นกใหม่ๆอ่ะมันต้องใช้เวลาเนอะว่ากว่ามันจะดูกันว่าชอบกันถูกใจกันไหมแล้วมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอย่างเงี้ย คือมันก็ใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะ ส่วนใหญ่ของพี่อ่ะบางคู่ก็ 2-3 อาทิตย์ แต่อันเนี้ยพอพี่จับเขา เข้ากันอย่างเงี้ยในกรงอะค่ะ พี่เห็นวันสองวันแรกอะเห็นเขาเริ่มคอเคลียร์กันก็เลยงงว่าเอ้ยทำไมเขาถูกใจกันไวบางทีอะเนอะเราจับคู่กันถูกจุดอย่างเงี้ยแล้วเขาถูกใจกันอะแป๊บเดียวเองนะ เพราะว่าพี่ซื้อเขามานะ อาทิตย์ที่2อะพี่เห็นไข่ใบแรกเขาแล้วอะก็เลยงงว่าเฮ้ยมันไวมากเลย ก็เลยอยากจะทำคลิปเนี้ยก็เลยถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่ตอนที่ว่าอาทิตย์แรกๆที่เห็นเขาเนี่ยคอเคลียร์กันแล้วอะอาทิตย์แรกๆอะแต่ช่วงที่แบบเห็นเขาทับกันอะ คือเห็นตั้งแต่วันแรกๆประมาณ 2-3 วันแรกเนี้ยจะเริ่มเห็นเขาทับกันแล้ว แต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไปไง พี่ก็เลยแบบเดี๋ยวมาทำคลิปไว้ดีกว่าว่าเมื่อไหร่เขาจะไข่น่าจะไข่ไวเพราะเห็นว่าเขาคอเคลียร์กันทับกันไปทับกันมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่ามันน่าจะไวแล้วมันก็ไวจริงๆอะค่ะ คู่เนี้ยนะคือด้วยความที่ตัวผู้อะเป็นลายละเอียดเลยอะเป็น ลายหลังเนี่ยเป็นสีดำลายละเอียด normal อะค่ะ แต่ตัวเป็นสีเทานะ แต่ตัวเมียเนี่ยเห็นไหมตัวเมียเนี่ยบางคนก็จะบอกพี่ว่าอันนี้เป็นลูกผสมพี่ดูนกหงส์หยกอังกฤษไม่เป็นเมื่อก่อนพี่เคยซื้อมาเลี้ยงอ่ะแล้วมันก็ตายไปแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อมาอีกจนไปเจอคู่นี้อ่ะว่ามันถูกดีซื้อมาหลายตัวเลย แล้วก็จับเป็นคู่เขียวอันนี้คู่เทาอะไรแบบนี้ค่ะ คือการจับคู่มันก็มีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงเนอะเพราะอีกคู่หนึ่งของพี่อ่ะเขาเพิ่งเริ่มไข่นะ แต่ตัวเนี้ยลูกลงรังแล้วก็เลยอยากจะทำคลิปมาให้ดูเนี่ย พี่ก็เห็นเขาทับกันไปทับกันมาอย่างนี้ตั้งแต่อาทิตย์แรกๆเลยอ่ะมันก็คือความแปลกนะ ถ้านกที่ไม่ได้เลี้ยงที่บ้านเนอะเราไปซื้อนกโตมาเงี้ยต่างที่มาแล้วที่สำคัญคือพี่ไม่รู้สายของเขาเลยไงว่าพ่อแม่เขาเป็นสีอะไรมาเนี่ยคือจุดที่น่าลุ้น แล้วเราลองมาดูนะเนี่ยไข่ใบแรกเขาอ่ะหลังจากที่พี่ซื้อเขามาอาทิตย์ที่2เขาไข่ใบแรกแล้วอ่ะเนี่ยแล้วเขาก็เว้นไปวันนึงใช่ไหมแล้วก็เนี่ยไข่วันเว้นวันแบบเนี้ยไปเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้นะว่านกโตเนี่ยมันจะถูก แบบมันจะมีเชื้อหรือเปล่าเพราะมันไข่ไวมากไข่ทั้งหมด8ฟองเลยนะแต่ฟักออกมาจริงๆอ่ะ2ตัวเองทีเนี้ยเราก็ต้องมาบำรุงเขาใหม่ละทีเนี้ยลูกตัวแรกโผล่ออกมาแล้ววันที่2เขาก็ยังเข้าไปกกคือเขาเป็นแม่ที่ดีเลยกกตลอดเลยแต่พี่เอาไฟฉายไปส่องอ่ะไข่มันไม่มีเชื้อหลายใบแสดงว่าเขาอาจจะร่างกายไม่สมบูรณ์แต่ว่ามานี้เราก็ แก้ไขกันได้ด้วยการช่วงนี้พี่ก็บำรุงเขาข้าวโพดขนมปังอะไรช่วงเขาไข่เขาวางไข่แคลเซียมก็คือเปลือกไข่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยบำรุงเต็มที่เลยค่ะเนี่ยพอวันที่6นะพอ1อาทิตย์มาดูกันนะลูกนกอาจจะมีตัวไซส์ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนี่พี่เอาตัวแรกมาทำเป็นคลิปนะจะได้ไม่งงเวลาไปส่องมันมืดอะค่ะมุมนั้นอะเนี่ยพอวันที่8เห็นไหมเริ่มตัวใหญ่ไซส์เขาจะใหญ่กว่านกหงส์หยกฮอลแลนด์ค่ะ พอวันที่9ดูนะ แล้วพอวันที่10เราเริ่มเห็นขนแทงขึ้นมาแล้วเนอะเนี่ยเขาโตไวมากเลยละไซส์ตัวจะใหญ่กว่าหงส์หยกฮอลแลนด์ค่อนข้างจะเยอะอะค่ะนี่เราวันที่11ก็เริ่มโตเริ่มมีขนขึ้นมาขนเริ่มแทงขึ้นมาแล้วเนี่ยมีขนอุยขึ้นมาแล้วค่ะวันที่13เนี่ยพี่จะถ่ายทุกวันเลยบางวันมุมแสงอาจจะมืดหน่อยนะเพราะว่ากลับมาเย็นอย่างเงี้ยค่ะ2อาทิตย์ผ่านมาเห็นไหมขนอุยขึ้นแบบปกคลุมตัวแล้วพอวันที่15เนี่ยเขาจะเริ่มโตไวแล้วค่ะหลังจากนี้นะคะจากที่เราเห็นเขาเด็กๆอย่างเงี้ยนี่เต็มตัวเลยอันนี้ขนเริ่มขึ้นปกคลุมเต็มตัวแล้วช่วงนี้ตัวก็อ้วนขึ้น พอวันที่17เนี่ยพี่เห็นขนหนามที่แทงออกมาเป็นสีน้ำตาลละคือแน่ใจว่าสายเนี้ยเขามีเชื้อที่แฝงอยู่เป็นชินนามอนนะคะขนเขาเลยเป็นสีน้ำตาลเพราะพ่อกับแม่เขาไม่ได้ขนสีน้ำตาลนะเนี่ยแต่อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกล่องอ่ะขนสีดำเหมือนตัวพ่อเขาเลยค่ะนี่พอวันที่20เห็นไหมดูตัวใหญ่กว่านกหงส์หยกฮอลแลนด์เยอะเลยถ้าเป็นลูกนกในช่วงอายุวันเท่ากันนะคะ3สัปดาห์เราเห็นชัดเลยว่าเป็นสีน้ำตาลที่ขนเขา ปีกเขาอะค่ะเห็นไหมเป็นสีน้ำตาลเลยตัวเขาออกสีโคบอลต์คือสีออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะคะสีสวยเลยผิดกับพ่อกับแม่เลยค่ะด้วยพ่อกับแม่เนอะไม่ได้เป็นแบบปีกสีนี้เลยอะค่ะเนี่ยเป็นชินนามอนสีน้ำตาลเลยสีสวยดีค่ะ มันก็เป็นความภูมิใจของพี่ที่อยากทำคลิปนะเพราะด้วยความพี่เคยซื้อมาเลี้ยงแล้วไม่ได้ลูกกับมันอ่ะแล้วก็ถอดใจไปแล้วกับหงส์หยกอังกฤษเนี่ยก็เลยลองดูใหม่นี่ได้ลูก คือมันอาจจะเป็นสีธรรมดาของหลายๆคนเนอะแต่มันเป็นความภูมิใจของพี่มากเลยพี่แบบ พี่จะเอามันไปต่อยอดแล้วเดี๋ยวเรามาดูลูกรุ่นต่อๆไปของมันกันเรื่อยๆนะเนี่ยพอวันที่28เห็นไหมสีสันชัดขึ้นมาเลยค่ะออกสีน้ำเงินน้ำเงินนะ28เนี่ยมันเริ่มลงรังมาแล้วนะเพราะว่ามันลงมาอยู่ตัวแรกเนี่ยลงมาแล้วตัวใหญ่มากเลยเนี่ยเต็มมือพี่เลยค่ะ พอวันที่29เห็นไหมโตแล้ว คือเขาอะเริ่มบินแล้วค่ะเพราะพี่ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นความไวของบางตัวเพราะตัวน้องขนยังไม่ค่อยขึ้นเต็มขนาดนี้เลยพอวันที่30คือวันนี้เลยค่ะเขาเริ่มเต็มที่แล้วคือเขาลงรังมาแล้วแต่พี่ก็ยังไม่ได้เอาออกนะให้พ่อแม่เขาเลี้ยงอยู่เนี่ยค่ะดูหน้าเขานะโครงหน้าเขามันจะใหญ่กว่าหงส์หยกฮอลแลนด์เยอะเลยนี่ปีกเป็นสีชินนามอนเห็นได้ชัดเจนเลยสีน้ำตาลเลยค่ะ สีสวยดีถูกใจแม่อีกแล้วค่ะ คืออยากทำคลิปเนี้ยเอาไว้ดูด้วยว่าเขาเจริญเติบโตยังไงเอามาเทียบกับที่เคยทำคลิปของฮอลแลนด์นะไซส์มันจะเล็กกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่ลองจับฮอลแลนด์มาเทียบให้ดูนะ เนี่ย อันนี้หงส์หยกอังกฤษ อันนี้ฮอลแลนด์เห็นไหมเนี่ยอายุวันใกล้กันเลยค่ะ ห่างกัน1วัน ไซส์เนี้ยตัวฮอลแลนด์เนี่ยลงมาแล้วเหมือนกัน เห็นไหม ตัวจะเล็กกว่าอังกฤษเห็นได้ชัดเลยค่ะ ด้วยโครงหน้าด้วยนะ ด้วยโครงสร้างอ่ะ body ของตัวค่ะ ก็จะใหญ่กว่าด้วยค่ะ สวยจังเลย คือความเป็นความภูมิใจของเราอีกอย่างหนึ่งเนอะก็คือคลิปนี้อยากจะบันทึกให้น้องๆดูว่า 1-30 วันเป็นการเจริญเติบโตของนกหงส์หยกอังกฤษอ่ะ แต่พี่เคยทำของฮอลแลนด์แล้วนะ ใครอยากดูก็ไปดูย้อนหลังได้เลยนะ เราลองเทียบกันดูเนี่ยค่ะ ตัวมันใหญ่มากเลยเหมือนนก <laughs> เหมือนนกโตแล้วอะค่ะ เนี่ยมันลงมาแล้วพี่ก็จะเนี่ยเดี๋ยวเอาตะข่ายเขียวไปวางให้เขาเดินสะดวกไม่นั้นนะขาเขาจะลงร่องอะค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเขาลงมาแล้วพ่อแม่เขาก็จะคอยสอนกินแล้วทีเนี้ยพี่ก็จะหัดให้เขากินข้าวโพดกะเพราแล้วค่ะ คลิปเนี้ยนะ หวังว่าน้องๆจะถูกใจนะ หายไปนาน เพราะว่าช่วงก่อนงานยุ่งมากเลย คือช่วงอาทิตย์นี้เราจะเจอกันบ่อยขึ้นเนอะและเดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือมะรืนเนี่ยเดี๋ยวพี่อาจจะถ่ายลูกนกให้ดูเพราะเห็นเปิดมาช่วงนี้เขาเห็นสีชัดเจนแล้วอะค่ะ ก็เลยอยากจะถ่ายไว้ให้ดู เพราะถ้าเวลาเปิดมาเห็นเป็นตัวแดงๆอย่างเงี้ยน้องๆจะนึกภาพไม่ออกเลยว่าได้พ่อแม่สีนี้ลูกจะประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงนะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ